ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนหลังหวยออกเนาะค่ะวันที่17 <laughs> ค่ะ เป็นจั่งใดแด่เนาะค่ะถามข่าวกันเนาะค่ะผู้ใดก็มีผู้บ่ได้ก็มีส่วนมากบาดเจ็บหลาย <laughs> บาดเจ็บหลายอยู่หอก็บาดเจ็บคือกันเนาะค่ะ9779เอาเต็มถังเนาะ <laughs> ลอตเตอรี่มีเท่าใดเหมาเขาหมด
ครับผม
ค่ะก็7667เต็มอยู่เขาถามคันบ่เอาติแม่ครูบ่เนาะ <laughs> เอาแต่ 97นั่นล่ะ
ตัวใดเขาถามบ่
เงินกลับหัว
ค่ะ ถ้าออกก็ออกกลับหัวก็แปลกอยู่เนาะดวงของคนเนาะค่ะ19ก็กลับ16จังซี้นะ60ก็กลับ90แต่ว่า97เป็นหยังยังบ่กลับ67ก็แปลกคือกัน <laughs> ก็ว่าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันอยู่เนาะค่ะก็ถือว่า
ครับผม
แล้วแต่ดวงเนาะค่ะแล้วแต่ดวงที่ชะตาวาสนาผู้บางคนว่าโอ้ยจักแม่นปู่บ่โปรดภาย คือเพิ่นก็ให้ได้แค่ส่ำนี้เนาะค่ะคือปู่ก็เว้าแต่ว่ามันก็แล้วแต่ผู้ดวงไผดวงมันผู้ลางคนก็ฉลาดเนาะค่ะปู่ว่าแม่ครูไปเบิกได้ทอง670ตันแม่นบ่
ครับผม
670 970เราก็ซื้อแต่970แล้วก็70 90 แต่ว่า67ถ้าตัวหน้าบ่เอาแต่ว่า97ผัดเอาจั่งซี้นะคะนี่ล่ะมันแปลกหม้องมันบ่ได้
อืม ครับผม อืม
มันก็รอดเฮาจนได้เนาะค่ะ พยายามลัดทุกหม้องแล้วมันก็สุดวิสัย
อืม
<laughs> ค่ะก็เอาใหม่เนาะค่ะแม่ครูให้กำลังใจซุผู้ซุคน ได้บ่เสียแม่ครูก็เฮ็ดคือเก่า สำหรับแม่ครูก็ได้แด่เนาะค่ะได้ก็บ่ได้มากมายนะคะก็บ่ได้ฮอดทุนพู้นล่ะ
ครับผม
ค่ะบ่เป็นหยังเอาใหม่นะคะ บ่ได้งวดนี้งวดหน้าเราเอาใหม่นะคะถูกทุกงวดแล้วก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ ก็มื้อวันที่19เนาะค่ะบอกบุญทุกผู้ซุคน
ครับ
ก็สิได้วางศิลาฤกษ์เนาะค่ะที่วัดป่าบ้านมืดสร้างเจดีย์ใหญ่เนาะค่ะสร้างเจดีย์ได้บ่เสียแม่ครูก็เฮ็ดคือเก่า
ครับผม ครับผม
ปู่เลาก็สิให้คือเก่าคือจั่งสร้างท้าวเวสสุวรรณ
วันที่19 ครับ
ตอนว่าค่ะวันที่19วางศิลาฤกษ์3โมงเช้าก็สิได้ไปแต่เช้านั่นล่ะค่ะไปจัดพิธีก็บ่มีพิธีหยังมากมายก็เราก็สิได้ไป
ครับผม
นิมนต์ปู่คือเก่าค่ะก็สิได้ไปเจรจากันจั่งรอติดตามวันที่19เนาะค่ะมาแต่เช้าเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดพิธีเป็นถือว่าเป็นพิธี ที่ให้ว่าบ่แม่นธรรมดาเนาะค่ะส่วนเราสิสร้างเจดีย์ได้ สร้างเสร็จก็เกิดอภินิหารอีกมื้อนี้เพิ่นไป
อืม
ปั๊มต้นไม้
ครับผม
ค่ะเดี๋ยว จั่งใดก็จั่งรอฟังช่างเสยเบิ่งนะคะเพราะว่า หม้องหั้นมันก็หม้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
ครับ
ก็ไปบอกไปกล่าวเพิ่นแต่ว่าช่างเสยก็แวบเดียวปานมีแนวผลักออกแล้วว่า ต้นไม้เสียขาดปึ๊บลงบาดเดียวให้ว่าใครอยู่ปู่เพิ่นสูบออกแล้วว่าสูบออกผู้เห็นนำกันเขาเจ้าว่าแวบเดียว แวบเดียว นี่แหละค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้นะคะด้วยความเชื่อและศรัทธาคือแม่ครูสร้างท้าวเวสสุวรรณ ก็บ่ถูกเลขคือกันค่ะปู่สิให้สร้างบ่ถูก พอดีแม่ครูว่าวางศิลาฤกษ์แล้วงวดต่อมามันจั่งแม่น ค่ะปู่ก็สิอยากวัดใจแม่ครูคือกันว่าในเมื่อบ่ได้สิหยุดบ่รึสิท่าได้ซะก่อนจั่งสิเฮ็ด แล้วก็สิเอารอไปเรื่อยๆแล้วก็สิว่าทางที่ดีค่ะเพิ่นได้กล่าวไว้แล้วเนาะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดตามค่ะวางศิลาฤกษ์เนาะค่ะสร้างเจดีย์ใหญ่ ในราคาหลายล้านเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะข้างอันหอปู่ปุรีนั่นล่ะค่ะข้างหอปุรีพอดี มันเป็นสถานที่ของเพิ่นเนาะ
ครับ
เจดีย์ปุรีค่ะเดี๋ยววันที่19เนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูก็ สิพาไปเบิ่งเนาะค่ะโพนแปลนแล้วล่ะช่างเสยกำลัง ตัดหญ้าตัดหยังออกเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะบอกบุญไว้ก็เฮ็ดไปคือเก่านั่นล่ะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็พา FC สายบุญ ให้ว่าได้สร้างสะสมบุญไปเรื่อยๆแม่นว่าเราสิ ได้โชคบ่ได้โชคเนาะค่ะห่าลางเทื่อก็กิจการงานก็ได้เฮาเรียนอย่างมีสติเนาะค่ะแม่ครูก็ให้เป็นแค่แนวทางค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ได้บ้างบ่ได้บ้างก็บ่ได้โทษปู่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ประทานให้เรื่อยอยู่คือมื้อวานแม่ครูก็อาหารแลงแม่ครูก็ลงให้3ตัวเนาะค่ะก็มี16
ครับผม
19 97ค่ะ <laughs> แม่ครูก็ได้มาแก้ปัญหาหลายเติบเนาะค่ะ นั่นล่ะบางเทื่อบางที่มันก็มีทางออกของมันเนาะค่ะคอยเป็นคอยไปติดตามปู่เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับผู้ร่วมบุญมาเพิ่นก็ร่วมมาคือเก่า
ครับ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะลดหน่อยถอยลงก็บ่เป็นหยังเพราะว่างวดนี้ก็สิได้เฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายทางวัดป่าศาสนุบุตรวรารามนำหลังวันที่20เนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันบอกมื้อเด้อค่ะเด้อ ค่ะร่วมสร้างไปนำกันคือเก่า
ครับผม
เนาะค่ะด้วยใจใส่ศรัทธาเฮาเฮ็ดไปเฮาก็ได้แก่เฮา เนาะค่ะผู้บ่เฮ็ดก็บ่ได้คือว่าล่ะ ค่ะแล้วแต่เนาะค่ะบ่ได้เรี่ยไร คือการทำบุญปู่บ่ให้เรี่ยไรบ่ให้ ว่าเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าให้เฮาอยากถวายด้วยจิตด้วยใจของเฮามันจะได้บุญได้กุศลเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะอีพ่ออีแม่เฮาผู้ใดโชคดี เอาเพิ่นก็แกล้งมาอยู่เดะผู้เพิ่นโชคดีก็มีว่า
ครับก็หลายท่านอยู่ครับเพิ่น
แม่ครูส่งไปให้คุณถนอมเนาะค่ะเพิ่น อันเห็นน้ำตกนะคะ
ครับ
น้ำตกแม่ครูสิส่งบินไปเฮ็ดจั่งใดก็ส่งไปเอาคือส่งแต่น้ำตกไปสองเทื่อแล้วไปเห็นอยู่น้ำตกค่ะอยู่ฐานดอกไม้76ว่าซั้นเพิ่นก็เลยได้ลอตเตอรี่เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาโชว์อยู่
ครับผม บางท่านก็ได้ครับตัวเลขของเสี่ยจวนครับผม
ค่ะ ค่ะของเสี่ยจวนโอ้ยเข้าคัก
ครับ
บัดนี้แม่ครูก็สลาดจักหน่อยสลาดตอนบ่าย 3บัดนี้
<chuckles> ครับ
<laughs> เอาของเสี่ยจวนมาตั้งแล้วของเสี่ยจวนมี7กับ2แม่นบ่
ครับ
ของมีแม่ครูมี 6 กับ 1 <laughs> ไปดึงใส่กัน
มี 6 กับ 1 ครับ
แม่นั่นบ่รอดได้หน่อยนึง
<chuckles> ครับผม
<laughs> นั่นล่ะห่าเทื่อก็เรียกแม่ครูกับเรียกเสี่ยจวนที่คำนวณมาดึงใส่กันก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
นี่ล่ะแต่แม่ครูบ่ได้จับคู่ให้แต่แม่ครูก็ว่าลองเบิ่งก่อนนะว่าซั่น
ครับ เสี่ย
ได้แสนอ่อนอยู่ <laughs> บ่แสนแก่
เสี่ย เสี่ยจวนงวดนี้ก็บังเอิญจับ 2 คู่หนึ่งเนาะครับ
โอ้ยเสี่ยจวนแม่น
ครับ
เฉพาะปู่ว่าของเสี่ยจวนเข้า
ครับ
แต่ว่าเราก็สังเกตเบิ่งเลขเสี่ยจวนเด้อค่ะเพราะว่าช่วงเข้าพรรษาของปู่
ครับ เข้าพรรษาครับผม
อาจจะเพลินไปให้ผู้อื่นเป็นผู้เว้าหั้นนะ
เพิ่นครับผม ครับ
ค่ะมันอาจจะเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะเราก็เพิ่งมีไหวพริบเอาค่ะอันนี้ทีมงานนะคะทีมงานนางมัชฌิมาร่วมบุญมากับปู่เนาะค่ะพร้อมกับทีมงานมีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะนางมัชฌิมาภูสัตว์ทรายแล้วก็นายพีรพัฒน์อ่อนสมเพชรนะคะนายสุภกรอ่อนสมเพชรค่ะร่วมบุญมาแล้วก็ให้พิเศษนำเนาะค่ะแม่นบ่วัน
อืม ค่ะรวมทั้งหมดนี่เฉพาะอันทีมงานได้ 1,000กว่าบาท
ให้พิเศษรวมเป็น โอ้ให้ แม่ครูนำ 200ให้วันให้เอกให้ว่านาคน้อยการยาวคนละ100แม่นบ่
ค่ะ ค่ะมี แม่นค่ะกับยิ้มพร้อม
เอ อวัน
ค่ะ
แล้วก็เอกยิ้ม
100
แตงโมทุกคนแม่นบ่คะนี่
แตงโมบ่แม่นค่ะ
โอ้แตงโมบ่มีมีแต่ยิ้มโอ้มียิ้มเอา
มียิ้มก้านยาวละ 100
ขอบคุณครับ
ยิ้ม มีการยาวเอาไปการยาว
การยาวการสั้นเอาไป
แล้วก็ นาคน้อยนาคน้อย 100
เอาให้ทอน
อ่ะทอนมา <laughs> บ่แม่นได้หมด <laughs> ค่ะ
ค่ะ
เออมีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะรวมเป็น2,000กว่าบาทค่ะ
มีบ่บ่มีก็แลกในกระเป๋าเอาอืมค่ะคนละ100ทีมงานแม่ครู200เนาะค่ะค่ะรวมเป็น2,402 บาทอันมีแค่2 บาทเนาะวันเนาะ
ค่ะแม่นค่ะผู้เพิ่นรวมมา
ค่ะสาธุค่ะเพิ่นร่วมบุญมาค่ะนิมนต์ปู่ มา อ้าวนี่มงปู่ตาปู่คือพระค้าปู่ผู้ปู่บุคคลเจ้าที่เจ้าค้าเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้เทพแท้คือว่าทุกพระองค์ โคกรู้
<chuckles>
แต่โคกรู้
ครับปู่
ว่าข้างไปขายบอกว่าว่าข้างไก่มือพ่อว่าข้าง เตรียมตัวลูกอีพ่อว่าข้าง
เตรียมตัวหมุน
เตรียมตัวนิ้วขาดตัวพ่อว่าข้างไก่มือก้อนว่าข้าง
<chuckles>
ขาเบิ้งว่าคือว่าข้าง พ่อกับว่าเชื่อแล้ว คงได้เรื่อยๆอยู่นั่นคือฮะ
ครับปู่
มือแรงก็คือได้อยู่ได้มาคูนั่น
มื้อแลงสิได้อีกติปู่
จะให้รางวัลอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ให้ เห็นนั่งถืออย่างเงี้ยน่ะ
<chuckles>
เป็นไงบ้างถามข่าวใครจะถูกทุกจีบหน่อย ว่าเหตุการณ์ข้างปุ่นคือข้างพี่โวฉันบอกว่า มือว่างมือจะคนบาดเกิดเรื่อง
ครับปู่
ผู้ใดกับว่ามือแห้งแล้วอีพอค้านขึ้นว่าไหวแล้วว่าค่ะ
<chuckles>
เหนื่อยว่าค่ะยืม พ่อก็เรื่องให้ยาคู่กำลังมาคู่กันนอนเนาะ เมื่อคืนก็ได้อยู่แล้วได้ไปกินข้าวกินน้ำกินก้อนยืดคือเนาะมายืมเนาะ
ครับปู่
พ่อหอมปากของพ่อบ่มากมายแต่มือแรกคือได้มากมายหรือเปล่า เพราะว่าพ่อจะมีโครงการให้ค่ะอันนี้เขาเอิ้นโครงการ <laughs> มือโครงการเนาะเนาะ
ครับปู่
บ่มันบานจัดขันเรื่อง
ครับ
โครงการของปู่ตาก็คือให้แม่ครูข้าง ทางเดินนะลูก ไก่กระเทศคือสมบูรณ์ต่อด้วยเกยือปู่ฤเกยือไง คลิปเก้ายอดคุณละเรื่องคลิปเก้าขั้นคุณ
19ยอดติปู่ อืม
คลิปเก้ายอดคลิปเก้าขั้นคุณละ คือได้คือบอกคือพอเงินบ่มือจังไรคือให้ลูกกันจังหวะคือสะกอนสะตัว หรือว่าคือทุกมือเปิดง่ายเสียคืองั้นก็ได้ แม่ว่าอะไรเรื่อง
<chuckles> ครับปู่
เฮ็ดงั้นก็คือเอาขึ้นกลางร่างบ้านก่อนถึงจะคือเฮ็ด พอคือสมมุติให้ฟังก็เรื่อง
ครับปู่
สมมุติว่าเรื่อง ใช่ลูกมันวะ
ครับ
อีนางไปคือน้ำปลาให้พ่อดู เอาเงินมาสะกอนข้างบ่จ้างของบ่ไป เรื่องคือว่าจังไงโอ้แสดงว่ามึงเห็นเงินคือมึงจะคือไปคือให้กู
<chuckles> <chuckles>
แม่บ่อีนางแตงโม
ครับ
คืออีนางแตงโม ไปบักหาง ไปคือใครมาให้พ่อดู มาให้แม่ดู บ่จ้างของบ่ไปแล้วเอาเงินมาให้ก่อนจังคือน่ะ อีนางแตงโมก็เลยสูนเลยบ่า อ่ะมึงบ่ไปกูไปอื่นก็ได้ มึงอย่าแดกเด้อว่าทางว่าให้ลูกสูนเด้อบ่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่น่ะเด้อ
ครับปู่
กูใช่ยังมึงไปงั้นไปข้างวัดดิว่าทำไมคู่แห้งขาดยางอยู่ ว่าจะเบ้าพื้นข้างเนาะเนาะ
ครับปู่
ก็ได้แผลใช้พื้นทันดอกว่า เนาะ พอได้แผลคือนักแต่งโมกกับเยี่ยม มันเปิดเจ้าข้าง แล้วก็ถึงมือถึงกลางนักวันก่อนถึงมึงจะถือไป มึงไปก่อนก็ได้ตัวมึงถือว่าหิวถือเข่าผัดว่าเด้อเนาะเรื่อง
ครับปู่
พ่อแม่ก็อยากจมนะ ขั้น พ่อแม่ใช่มึงไปเฮ็ดถ้าก้อนเดี๋ยวกลับมาพ่อถือหายแล้วลูกเด้อ จ้า ครับผมจ้าแค่ไหนเรื่อง
ครับ
พ่อแม่ก็คือเรื่องที่โกงลูกเรื่องบางเรื่อง โอ้บักรางานไปคือของมันเขาบ่ถามเอาเงินถึงเรื่อง
ครับ
ไปคือหยังละแม่ไปคือหยังละพ่อไปคือมาหายอยู่นะ นี่แหละจะมือผลตอบแทนเขาจะนั่ง บอกแม่ว่าพอรอมาเอาเงินมาก่อนใครมาหาเงินขอบอกไป ก็คือแหละเรื่อง นี่แหละความรู้สึกของพ่อก็คือกัน ของปู่ตาก็เหมือนกัน ทำให้เห็นก่อน ว่างโค้งสร้างให้เห็นซะก่อนพ่อค่อยจะให้เข้าใจไหม
ครับปู่
ไม่ใช่ว่าจะมาพูดง่ายๆรวมๆแล้วเนี่ยลูกคือคางลูกคือคางคุณเสนอหนาดื้อๆแล้วพูดได้ก็ได้
<chuckles>
ลูกพ่อน่ะลูกขางพ่นฉันจะขางพ่นน่ะนะ ลูกคือช่วยกับพ่อลูกคือแค่ลูกดอกไว้แค่ยิ้ม
ครับ
เรียกออกมาห้องตายก็คือร้ายนะยิ้ม เอามาขางจากบาทของร้อย
<chuckles>
คือดีแล้วว่าอะไรของร้อย บ่แล้วแล้วมายิ้มเนาะ
ครับปู่
เพราะฉะนั้น จะพิสูจน์โดนแล้วพอเหมือนเพื่อนเราเรียกกันแล้วแกเด้อบ่พิจารณาตัวเองเนาะบ่ได้บังคับได้ ก็ค่อยเป็นค่อยไปก็คือกับความโลภกับของก็ได้หลาย จากมือหลายมันให้จะได้หลายมันตายคนเฮาก็ต้องมีสติและปัญญาคือได้บ่บาคือเรียกว่าคือได้คือได้ มาเปิดเครื่องเนื้อ อย่ามาว่าให้พอเด้อ พอว่าคืนได้ เพราะฉะนั้นลูกหลาน มันก็เป็นอย่างนี้แหละลูกมันดูคือการใช้ของทางบุญบุญเข้ามาบ่หอดบ่ถึง ข้าจะแข่งบางเรื่องเที่ยงของเขาก็ทางหมดนะเขาทางได้ไง ทางดีดีไงนะมันก็เรียกก็บุญบารมีคือจังคือแล้วคือจังคือแล้ว คือจังคือแล้วเป็นยังจะบ่คือ การงอนบุญบารมีเจ้าของมาบ่ท่านหอดท่านถึง คือปันได้ผู้ละคนคือปียังบ่ถือจะเคลียร์กับมือเรื่อง
ครับปู่
เพราะว่าบ่เคยสั่งบุญจะเคลียร์จะชาติปางก่อน หกจะมาแข่งว่ะ หกจะมาแข่งเรื่อง
ครับ
ถามหาเงินหาคำเลยอยากห่างจากมือแล้ว ผลสินค้าจากของจักได้มากจำได้แม่นบอกกัน
ครับปู่
หกจะให้มือไหว้มือก่อนจากมือแห้งเป็นหลังเดียวฉันคือ อยากมือรถจัก10 คันจะคืออะไรเรื่องบาดมือม่านไว้น่ะ
ครับ
นี่แหละคนเข้ามาตรงก็ร่างสร้างตัวเด้อ มันจะมือมาได้เด้อบัดที่แรกก็คือเป็นเฮี้ยนเปิดข้างกับขุดหลุมก่อนเด้อลูก ขุดหลุมแล้วเราจังได้ใช้เขามันบ่เรื่อง
ครับปู่
ยกเฮี้ยนยกข้างเขาก็ขุดหลุมซะก่อนสักตัว ช่วยคือเป็นเฮี้ยนเปิดข้างได้บ่แม่นว่า เอาเขามาตั้งโลดแค่เฮี้ยนโลดพุ่งราคาโลดก็คือบ่เรื่อง มันคือรูบ่ได้เรื่อง ลงมามันก็งงแค่ตัว
ครับปู่
มาเปิดกันค่ะ แต่ว่าให้ฟังว่า ผู้ละคนจะไม่เข้าใจในการที่ทำไมถึงไม่ถูกหวย ไปงานคือถูกกระโดดกระเดือดเธอก็แค่กระกัดกันอยากหนีจากมันแต่พอคือเดี๋ยวพวกเขาถึงหนีจากมันนะ เบ้าคิดเลย ถึงหนีจากเขา